ช่วงเทศกาลครับ
เหรอครับ
ฮะถ้าวันธรรมดาเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงที่เรากำลัง
เฮ้ยอย่าชนเก้าอี้
มีไหม
มีไหม ไม่มี
ไม่มี
โอ้เยี่ยม
ปิงปองใหม่ค่อนข้างลื่นอ่าโอเคเอ๊บ
โจอี้เนี่ย เป็นตัวลิงตัวผู้ แล้วก็แจ็คกี้นี่ก็ตัวผู้แต่แจ็คกี้นี่จะจะเด็กกว่า โจอี้นี่จะหกหกขวบแจ็คกี้นี่สี่ขวบ ทีนี้การเล่นเล่นกลที่ผมสอนไปเนี่ย จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ที่ การเอาปิงปองวางไว้บนจมูก แล้วก็หายเข้ามาในปาก เพราะนั้นถ้าลิงเล็ก มันจะเล่นลำบาก เพราะเวลาอมแก้มมันป่อง ใช่ <laughs> ไหม บางมุกเขาก็รู้แหละว่ามันหายไปไหน แต่บางทีหลอกเด็กก็หลอกได้เหมือนกันนะผมชอบหลอกเด็ก
<laughs> ชอบหลอกเด็กนะ
<laughs> เด็กเล็กๆมาดูหายไปไหนลูก อยู่ในมืออะไรเงี้ยก็เราก็เออหลอกเด็กได้เนาะ <laughs> ก็
เออ
เขาก็จะเอาเข้าปากเอาเข้าออกก็คือดูเหมือนกับเราดูดูความเหมาะสมดูแล้วก็ดูความว่องไว
อืม
ดูการเล่นดูการตอบสนองของเขาอะไรเงี้ย ที่เห็นออกรายการ เพิ่งฝึกได้ไม่ถึงสองเดือนผมเพิ่งเข้ามาทำงานเอง
อืม
แต่ความที่เจ้าของเนี่ย เขาเลี้ยงมานาน เขาเลี้ยงมานานนี้เขาก็ไม่เคยเจอ เขาเลี้ยงเมื่อก่อนก็มี พนักงานเลี้ยงแล้วก็เอาถ่ายรูปอย่างเดียว วันๆอุ้มถ่ายรูปอย่างเดียวไม่ได้ฝึกไม่ได้สอนอะไรทั้งนั้น จนผมเข้ามาเสนอตัวอันนั้นที่เข้ามาเสนอตัวนี่คือผมเพิ่งกลับมาจาก ต่างประเทศเพิ่งกลับมาจากเขมร เพิ่งกลับมาแล้วก็ จริงๆแล้ว ฝึกได้ เกือบสองเดือนตีถ้าสองเดือนอะ ยังไม่คล่องยังไม่ไม่อะไรเลยถ้าคล่องจริงๆมันจะสนุกกว่านั้น อย่างการเต้นอย่างการขี่จักรยานเนี่ย ตอนนั้นยังเบรกไม่ค่อยเป็นเลยตอนหลังมาโอ้โหเรียกว่าแทบจะ แหมเบรกสไลด์ <laughs> เพราะว่า มันมีจักรยานเนี่ยมันจะมี step ของมัน เริ่มจากสี่ล้อสี่ล้อก็คือมีล้อข้างช่วยใช่ไหมครับ แล้วก็พอขี่คล่องเบรกเป็นดีดกระดิ่งได้ปุ๊บ เบรกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาปั๊บเนี่ยสั่งเบรกเป็นเบรกอย่างเงี้ยหรือไม่ไม่ไม่ยังไม่ทันสั่งเขาจะรู้เวลาลงเนินลงเขาเขาจะเลียเบรกเลียคลัตช์เขาได้เลยแหละ พอ step ที่สองก็คือ เอาล้อช่วยออก
อืม
ก็เป็นปั่นสองล้อ step ที่สาม เหลือล้อเดียว แต่การที่จะฝึกลิงอุรังอุตังขี่จักรยานล้อเดียวเนี่ย ยาก
อืม
แต่มีที่ทำได้คือที่เขมร ส่วนใหญ่จะเป็น ชิมแปนซี ทำไมผมถึงพูดเป็นชิมแปนซีเพราะว่าชิมแปนซีมันไวไงพี่ตึง
อืมอืม
มันไวมันคล่องตัวเราตังนี่กว่าจะเยอะยากกว่าแต่ว่า ไอ้แข็งแรงนี่แข็งแรงกว่า
อืม
แข็งแรงกว่า
อืม
ตอนนั้น ก็เลยเลือกให้เขาเป็นการ เล่นกล แล้วให้ให้โจอี้เนี่ยเล่นกล แล้วก็ปั่นจักรยาน ตอนนั้นฝึกไปแค่ แล้วก็เต้นได้เต้นก็เพิ่งหัดเต้นนิดๆหน่อยๆเพราะว่า คนเป็นเจ้าของอะนะมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ตอน เขาเห็นว่าเราฝึกได้นิดๆหน่อยๆปุ๊บเขาก็
อืม
ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่เบสิก เบื้องต้นเลยก็คือตบมือ
โอ้เรียบร้อยตบมือให้หน่อย
ยิ้ม หอมแก้ม บายบาย
อ่าวันไหนๆก็ตบมือสวัสดีสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนที่จะเต้น
อ่าส่งจูบ ไอ้โจอี้นี่
ครับสวยๆโอเคครับ
มี mini heart กับกดไลค์ด้วย
สวัสดีสวยๆ good
เหรอ
อ้าว
อืม
อ้าวละครับ
ไม่อยากคุย ปีปีหนึ่งเทศกาลฟาดทิปไม่รู้เท่าไหร่
อ่าอ่า
อ้าวละครับ อ่ะ เร็ว good boy ไอ้ท่าไอ้ท่าไอ้ท่าหนึ่งครับมันมันเร็ว
โอเค
โอเคโอเคโอเค
เร็ว โอเคครับโอเค เขินเขินสองสามฮึบ โจอี้ <laughs> good
โอ้
อ่านั่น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 
อยู่ไหน ไม่มี
อยู่ในปากเปล่า
ไม่มี
มีไหม
มีไหมไม่มี
ไม่มี
โอ้เยี่ยม
ปิงปองใหม่ค่อนข้างลื่นอ่าโอเคอัพหนึ่งสองสาม good กลับมาแล้วครับ
โอ้
ใหม่นะครับ
เล่นกลได้ด้วย
หนึ่งสองสาม good หายไปแล้วครับ
โอ้โหโอ้
เห็นไหมครับ
อ้าว
โอ้โอ้โอ้ย
เฮ้ย เฉลยอีกแล้วชินกับการถ่ายรูป
โอ้โอเค โอ
ลูก้ค้าเข้ามาก็จะกอดคอหอมแก้มก่อน
โอ้ ขอหอมแก้มก่อนนะลูกฮะ เออ อ่ะ
โอ้แต่อาหารเต็มปากเลยนะลูก
เอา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  เอาพอแล้ว
โอเคโจอี้ซีดซีด
เอาเยี่ยมเยี่ยมพี่กว่าจะฝึกหอมแก้มนี่ยังไงเนี่ย
อ่าก็
ตอนแรกก็คือพี่ต้องฝึกหอม
ต้อง
มา
แก้มลิงก่อนหรือเปล่า
ต้องประมาณนั้นแหละครับ
อ๋อ
ต้องหอมให้ดูก่อน <laughs> ใช่ครับใช่
อ๋อต้องหอมให้ดูก่อนนะพี่นะ คือขั้นแรกยังไงคือหอมลิงก่อนเลย
ฮะจะให้เขาทำอะไรเราก็ต้องทำให้เขาดูก่อนประมาณนี้นะครับ <laughs> ประมาณนั้นเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อประมาณนั้นเหมือนกันใช่ไหมพี่
ต้องหอมเขาไปหลายรอบเลย
หอมไปหลายรอบเหมือนกันใช่ไหมพี่อ๋อใช้ได้นะฝึกลิงนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า ใช่ครับ ฮะ
เออแล้ว
หยุดบ่อย
แล้วยังไงขี่จักรยานนี่โอ้โหนี่เบรกได้ด้วย
อีกทีติ๊กให้มัน
นี่ โอ้
good boy
ดีดนี่คืออะไรพี่ดีดเรียกขอและอาหาร
คือได้จักรยานมาใหม่นะฮะได้จักรยานมาใหม่แล้วนี่มันมีกระดิ่งมาด้วยแล้วก็หัด
อ่ะฮะ อ่า
คือดีดขอทางอะไรพวกนี้ครับ แต่ตอนนี้คือเขาเริ่มชินก็คือเรื่องของการที่เราฝึกเขา
อ๋อ อ่า
พอเราฝึกเขาพอเขาเป็นปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นว่าความคิดเขาก็คือดีดกระดิ่งได้กินประมาณนั้นครับ
ดีดแล้วจะต้องได้กิน อ๋อ
อ่า
อ้าว
อ่ะหอม
แล้วนี่อะไรอ่ะหอม
อ่าหอมหน่อยครับหอมหน่อย
หอมหอมโอ้โหโอ้โห
จักรจี
โอ้โห เออ
<laughs> โอเคโจอี้
โอ เค โอ้โอ้โอ้
อ่าอ่าโอเค
เอ
โอเค
good boy
อรู้แล้ว
โอเค
good boy good boy
โอ้
คือความเคยชินของเขาคือเวลาที่เราสั่งสั่งให้ทำอะไรปุ๊บเขาก็จะได้รางวัล
อ๋อ อ๋อได้รางวัลแล้วชอบหอม
อ่าทำอย่างทำทำอย่างที่เราบอกก็จะได้รางวัล
พอก่อนลูก เออขี่โชว์ก่อนขี่
no
โจอี้โจอี้
ขี่โชว์ก่อนเร็ว ไป
good boy อ่ะไป
เออ
take
ขี่โชว์ก่อนดิลูก
take good boy เอาไม่ยอมอ่ะเอาใส่ใส่ใส่
อ่ามาใส่แว่นโอ้โหอุปกรณ์ไม่ครบ
อ๋อเดี๋ยวไม่หล่อเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ครบนะ
ไม่ได้ด้วย
ไม่หล่อ
เดี๋ยวไม่รอ
เดี๋ยวไม่ครบ ไม่ได้ออกหลายวันแล้ว โอเคอ่ะไปโจอี้
เออ นี้มาโชว์วันไหนบ้างเนี่ยพี่
อ่าถ้าส่วนใหญ่หลักๆเลยก็จะเป็นเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วก็ช่วงเทศกาลครับ
เหรอครับ
ฮะถ้าวันธรรมดาเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงที่เรากำลัง
เฮ้ยอย่าชนโจอี้โอ้โหจะเก่าไปไหนเนี่ยฮะ
อยู่ในช่วงที่เราฝึก ฝึกเพิ่มเติมให้เขาเกิดความเคยชิน
โอ้
อืม
เนาะอันนี้มาอารมณ์เหมือนเราก็มาเล่นกับเด็ก
กำลังเริ่มเรียนรู้
อ่ะ
อะไรเงี้ยโอ้โห
<laughs>
ชนทำไมเนี่ยเอ้ไม่พอใจอะไรกันมั้ยเนี่ยเออเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ให้ใส่ให้ได้โอ้ใส่ให้ใส่ให้นี่นี่
อ่ะใส่ใส่ใส่
มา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 
ไม่ได้คาดผมแต่แว่นเออโอเคไปได้
<laughs> โอเคโจอี้
นี่นี่โอ้ไม่ธรรมดาไม่พอใจขี่จักรยานชนนะถ้าใครอยากมาเจอความน่ารักแบบนี้ผมว่ามาที่นี่ได้ผมก็เพิ่งเคยนี่แหละลิงหอมแก้มอะไรได้บ้างพี่
เกิด <laughs> อ่าตอนนี้ที่ที่ทำก็มีเต้นได้
เต้นได้
นะฮะเต้นได้ด้วยนะครับแล้วก็
มีเต้นได้
โจอี้
มีเล่นกล
ขี่จักรยาน
ปัดดี
เล่นกลบัดดีหอมแก้ม
ก็โชว์หอมแก้ม
ยิ้มได้เมื่อกี้
นะฮะยิ้มได้
โอ้แต่งตัวพี่โชว์โชว์เต้นให้ผมดูนิดนึงได้ไหม
โชว์เต้นนะครับเดี๋ยวต้องขอเสียงเพลงสักนิดหนึ่งนะครับ
โชว์เต้นนิดนึง อ่าขอเสียงเพลงด้วย
อ่าต้องมีเพลง
เพลง
ไม่ธรรมดาตัวนี้
ครับ โอเคจะอีมา
แต่เจ๋งจริงไหมคนอาจจะอยากมาดูนะ
<laughs>
อ่ามา
โอเค sit sit sit
โอ้เรียบร้อย
อ่าตบมือให้หน่อยครับ
โอ้โห
มือให้ก่อนตบมือให้ก่อน
อ่าตบมืออ่าวันไหนๆก็ตบมือแล้วหวัดดีนะหวัดดีครับก่อนหวัดดีครับก่อนที่จะเต้นหวัดดีครับสวยๆโอเคครับหวัดดีสวยๆ good boy เอาละครับอ่ะเร็ว good boy ไอ้ท่าไอ้ท่าไอ้ท่าหนึ่งมามาเร็ว
โอเค
โอเคโอเคโอเค
เร็วโอเคครับโอเคเขินเขิน